สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นหางตัดหญ้าใหม่นะคะ จากนาซ่านะคะ ขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ คันนี้ลูกค้าอ่าอันนี้ลูกค้าจากอำเภอคลองลานกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ มาอุดหนุนตัดหญ้าใหม่จากค่ายนาซ่าหนึ่งเมตรนะคะ ใส่รถขนาด ยี่สิบ แรงขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่ง เมตรนะคะ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ เหล็กหนานะคะ ตัดดีชาพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับตัดหญ้าใหม่นะคะ ใส่ขนาด ยี่สิบ แรงขึ้นไปนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอคลองลานกำแพงเพชรของเรามากๆเลยนะคะ มาอุดหนุนตัดหญ้าใหม่จากค่ายนาซ่าจากทางร้านของเรานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ